กันบ้างครับ ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรนะครับ เพิร์ดเหรอครับ
ปีเตอร์สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำรายการ
วันนี้มาถ่าย หนังของลุงอาร์ต
อ๋อ ของลุงอาร์ต
อย่าเรียกลุงได้ไหม
อืม
เรียกพี่ได้ไหม
นี่ชื่ออะไรคะ มามาทำอะไรคะวันนี้ อะไรคะ
เอ้ยวันนี้เดี๋ยวมีบูธด้วยนะ
นี่คะ ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไร
สู้จนตอก
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้จะตรงจอดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอพี่เอเขาจะเอามุมไหน
ย
จอด
อันนี้ตกลง เอ่อคนขับรถหรือคนบ้าครับ
จอดดิ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอพี่เอแกจะเอามุมไหนเดี๋ยว
อยากจะเล่นเป็นคนบ้า
เดี๋ยวรอจอดนี่ก่อนพี่เดี๋ยวรอพี่เอ